น่าจะนกหัวขวานหรือเปล่า โอ้ว้ายสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ใหม่นะครับ map ที่เราไม่เคยเล่น ไม่ใช่ map ที่เพิ่งสร้างใหม่ โอเค อยู่กันใน map Find the Animals ครับ และทุกคนสังเกตไหมครับ ข้างบนนี้ เขียนว่า Megalodon ก็น่าจะต้องคือเราคือเหมือนหา marker นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นสัตว์แทน ซึ่งเมกาโลดอนจะปรากฏภายในโอ้โหยี่สิบกว่านาทีเลยเหรอ แล้ววันนี้เราจะได้เก็บไหมเนี่ย เอ๊ะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้มี ม้า คุณพบสุนัข อืมแล้วเสียงเมื่อกี้อย่างดังเลย อืมมีหนึ่งร้อยเอ็ดตัวนะครับ เราพบไปแค่หนึ่งตัว เออ อืม โอ๊ย ช้าง โอ้โห ดี นี่นี้มันไปได้ไหมไม่ได้ ช้างช้างไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ตอนนี้ตัวผมมันงา มันบั๊กเหรอ อ๋อไม่ได้บั๊กนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรไม่รู้ เอ้า เอ้า มีตัวปิดโดนปิดกรงเราไปเอายีราฟก่อนตึ้งโอ้เหมือนเราต้องไปเปิดตรงนั้นหรือเปล่า เมื่อกี้อะที่มันเปิดกรงอะเรื่อง speed ตู้ ostrich โอ้โห ไปได้ตรงตัวมาก ไปแล้วเร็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 วไปทาน โอ้มันต้องมีคนมาช่วยอะครับ อ้าว ดี นี่แน่ camel camel อูฐเหรอ อือหือในนี้ โอ้ย เป็นงู อ้าว ตาย อุ้ย อันนี้มันมันไม่เด้งกลับให้ที่จุดเริ่มต้น โอ้วันนี้เราห้ามวิ่ง ห้ามวิ่ง ห้ามวิ่ง อุ๊บอึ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 ๊บโอเค งู rattlesnake ตาย แค่นั้น ตรงนี้มีเขา อุ้ย ห้ามโดน ห้ามโดนนี้เลยเหรอ อุ้ยยากนะ ค่อนข้างยาก มันจะมีอีกเยอะไหมเนี่ย แล้วไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วมันไม่มีตัวอะไรอยู่เลยนะ แล้วเราก็เจอ อะไรอะจิ้งจอกเหรอ Fox Fennec ตาย แล้วก็กลับมา อยู่ตรงนี้ อะไรอ่ะ โอ้ มันมีนก นกอยู่บนนู้นเลยไกลมาก ใช่ไหม น่าจะเป็นนก โอเค ต้องใช้ obby ใช้วิชา obby ของเราในการปีน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยอุ้ย ยากอยู่นะเนี่ย โอ้ รู้สึกท้อแท้มากเลยตอนนี้เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลย อึ๊บ นี่วิ่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันกระโดดไม่รู้จะถึงไหม อ๋อ รู้แล้ว โอ้ ตอนนั้น มากระโดดกันอยู่อย่างนั้น มันต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไป โอเค โอ้โห ฮึบ โอเค อุ้ยอย่าตกแล้ว โอ้โห โอ้โห สาขึ้นมาได้แล้ว โอ้โห โอเค เราขึ้นมา ขึ้นมา เหมือนเดิม อึ๊บ โอ้โห ตกอีกแล้ว อุ้ยทุกคน ทุกคน เราเห็นนกแล้ว มันนกอะไร น่าจะนกหัวขวานหรือเปล่า โอ้ว้าย โอ้โห อุตส่าห์มาได้ตั้งไกล โอเคงั้นเดี๋ยวเราโชว์ให้ทุกคนดูกันดีกว่านะครับว่าเราทำอะไรมาบ้าง โอเค เราต้องปีนขึ้นตรงนี้ ขึ้น แล้วก็ขึ้น อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็กระโดดไป อืม เสร็จแล้วเราก็อุ๊ยเดี๋ยว อึ๊บ ลงมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วก็ไปตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆมา มาแล้วก็ไปตรงนี้ โอเค เราต้องได้ ได้อีก จิ้มเลย ไม้ค้ำ ชื่ออย่างตลกเลย อุ้ย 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 ข้างหลัง ฮอนไลศาสตร์ คืออะไรอ่ะ อึ๊บโอ้โหอันนี้มันกระโดด อุ้ย ตก มันต้องกระโดดไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ แล้วมันถึงจะได้ ก็กระโดดมันก็ไม่ยากนะ อุ้ยเป็นนก นกอะไรก็ไม่รู้ และ วัฒนธรรม เออ มันคืออะไรอะวัฒนธรรม โอเค ขึ้นมา ตรงนี้มีบันได ตรงนี้ อุ๊ย ตรงนี้มีทางเข้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันมีทางเข้า โอ้โห ออบบี้ กระโดดไป วายตก ทุกคนครับเหมือนพื้นมันจะค่อยๆหายด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆหายแล้วเราก็ตก โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บต้องเร็วเร่งเร่งด่วนด่วน ด่วนเลยไปเร็วไปอีกไป โอ้อามาดิโล โอ้เราได้แล้ว อุ๊ยในน้ำเราก็มีนะแต่เรายังไม่ได้สำรวจเลย เราขึ้นมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ โอ้โห อุ้ยตก มันก็ลงขึ้นไปแบบนี้ อุ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้โห โอ้โห อึ๊บ ว้าย เออสบายมันตกอีกแล้ว มันตกอีกแล้วอันสุดท้าย อันสุดท้ายโอ้ย Golden Eagle ไป อุ้ยเรียกเราตอนอีกสองนาทีเราไปเก็บในน้ำกันก่อนละกันนะคะ ไป เต่าทะเล ต่อไปมี มีอะไร ไปไปเก็บ โอ อาร์ ซี คืออะไรอ่ะ ในน้ำมันมีอะไรอีก โอ้โห แมงกะพรุน แมงกะพรุน jellyfish ห้าสี่สามสองหนึ่ง อุ้ยแต่แม่กะลอนอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันหายไปไหนโอ้ยมันอยู่นี่อุ้ยแล้วสีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆห้ามโดนตอนที่มันสีแดง อู้ สีแดงตรงนี้สีแดงสีแดงโอ้คุณพบเมกาโลดอน โอ้โหได้แล้ว ระดับอะไรอ่ะ ไหนดูดิเอามันเสิร์ชไม่ได้เหรอ เจอสิบหกอันแล้ว เมกาโลดอนระดับโอ้น่าจะยาก อืมสัตว์เยอะมากเลย โหระดับบ้า insane ใช่ไหมล่ะ มี extreme โอ้โหแต่ละตัว โอ้ มีไม้ค้ำหญ้า ตัวนี้ระดับกลางอันนี้ก็กลาง โอ เค ไปไปต่อ โอ้ในฟาร์มนี้ ไปเอาพี่หมูก่อนละกันอุ้ยอุ้ย พื้นพื้นพื้นมันเด้งเร็วมาก โอ้ อันนี้ห้ามโดนสีแดงใช่ไหมเนี่ย โอ้โอ้มันจะจะไปเรื่อยๆ มันจะ โอ้โห ตายไอ้คือตายแบบนี้น่าจะไป ดันไง ไปเริ่มที่จุดเริ่มเลย และเราก็พบกับกระสุน แล้วเราก็เดินกลับ โอเค เหลือตัวนี้แล้วแหละ น่าจะตัวสุดท้าย โอ้โห ห้ามโดนตรงนั้นเหรอ เอือตาย อุ้ยไม่ได้ตายนะ เราแค่ไม่ผ่าน โอ้โห เราก็เจอไป ฮะ ไป ห่านเหรอ กูสอะ ในนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไปน่าจะเป็นห่าน ไม่มี โอ้โห โอ้โห เจอแล้วม้า นี่ไงม้าจริงด้วย แล้วในนี้ เราเข้ายังไง อุ้ย ตัวนี้เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้อีก อู้ โอเค ข้างบน ขึ้นไปได้ อ่ะ นั่นไงเจอแล้ว เจอซะแล้ว มันคือตัวอะไร ไก่เหรอ โรสเตอร์ มีแค่นี้เหรอ อู้อู้อู้ เจอ เจออะไรไก่ ไก่ ชื่อไก่เลยเหรอ อุ๊ปส์ ตรงนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย โอเค ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุก อุ๊ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีออบบี้ให้เล่นด้วยอะ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เอ้ย เล่นหน่อยก็ได้ ยังไง ยังไง ไหนๆก็มาแล้ว เล่นหน่อยละกัน อึ๊บ อันนี้ไม่ยาก ถ้ายากไม่เล่น ถ้าไม่ถ้าเออ ถ้า ถ้า ถ้าง่ายเล่น บ๊ายบาย